ว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ทางคุณพีชแล้วก็คุณพ่อนะคะรวมถึง รวมถึงทางด้านของคุณกันจอมพลังจะได้มาเจอกันคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดู
ไหนไหนลูกคุณป้า มาคนเดียวเหรอ
ครับ
น้องนิก
อ่ะขึ้นอีกขั้นนึงอย่าขึ้นอีกขั้นนึง
น้องนิกมายืน
ขึ้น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 ข้างในอีกขั้นนึงภาพจับไม่ได้
เอออ่ะขึ้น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 ก่อนขึ้นก่อนขึ้นเลย ขึ้นเลย
เฮ้ยบนสุดนู้นเลยเหรอ
ไม่เป็นไร
เอา เอาบนสุด
ขึ้นเลยขึ้นเลยอ่ะขึ้น
มาจะอยู่กับพี่
ใจเย็นๆพวกเราใจเย็นๆหน่อย
นักข่าวขยายหน่อย
ตรงนี้เลย นะ เอางี้ท่านนายกเรานั่งคุยกันก่อนไหม
ไม่เป็นไร
ฮะ
นะ
เรานั่งคุยกันก่อนไหม
ไม่เป็นไร
เพราะว่าทางญาติเนี่ยเขามีอะไรอยากจะถามก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมก็ต้องไปเยี่ยมอยู่แล้ว
อย่างนี้คือตอนเนี้ยทางครอบครัวเขามีติดอยู่ส่วนหนึ่งคือผมอะถามน้องนะ ว่าตอนเนี้ยอย่างที่เมื่อวานที่ไปออกรายการอะมันมีคำนึงอะที่ครอบครัวก็ทัดใจ
กันเอานะวันนี้เรามา
ท่านนายกผมถามนิดนึงนะเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่น้องอ่ะเขาควรที่จะต้องสู้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่
ผมเข้าใจผมเข้าใจแล้วคุณการผมให้หมดแล้วแล้วเดี๋ยวน้องครับยังไงก็ต้องไปเยี่ยมคุณลุงคุณป้าวันนี้เรามามาสื่อผมผมเห็นใจผมมากผมเหนื่อยแล้วนะลูกผมก็
ท่านต้องเห็นใจทางครอบครัวเขาบ้าง
ขอขอโทษดีกว่า
นะครับ อันนี้มัดมือชกเกินนะอันนี้มัดมือชก
ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ทางพี่นุพี่นิกนะครับ
คือวันนี้ทางครอบครัวเขาอยากได้ความจริงใจจะถามท่านก็ไม่ให้ถามท่านก็จะมาเอาผ้าเพื่อที่เอาไปลดในส่วนของเอาไปเยียวยานะครับ นะ
ผมก็ขอโทษพี่นุพี่นิกแล้วก็คุณลุงคุณป้าด้วยนะครับผมไม่ได้มีเจตนาให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ร้องไห้แล้วเหรอ
แล้วก็ เรื่องค่าเสียหายทั้งหมดค่ารถค่าพยาบาลผมยินยอมที่จะดูแลให้นะครับ แล้วก็เรื่องที่ผม ไม่ได้ไปดูแลเมื่อวันแรก ผมผมยอมรับว่าผมตกใจจริงๆครับผมไม่ผมไม่ได้มีเจตนาจะหนีไปไหนครับพี่ ผมก็รู้สึกผิด ที่ว่าทำให้คุณลุงคุณป้าเจ็บเพราะว่าถ้าเกิดว่ามองย้อนไปเกิดว่าเป็นครอบครัวผมหรือว่าเป็นพ่อแม่ผม ผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน มาวันนี้ผมก็ตั้งใจจะมาขอโทษนะผม แล้วก็ขอโอกาสสังคม ว่า ให้ สังคมให้โอกาสผมหยุดด่าผมครับ
พี่ถามนิดนึงทำไมวันนั้นเราไม่เรียกรถพยาบาลอ่ะเพราะอะไร
นะครับไป
ทำไมทำไมวันนั้นเราไม่เรียกรถพยาบาลเพราะอะไร
ก็กลับแล้วไงพอแล้ว
ยังไงครับไม่คุยกันดีๆก่อน
ไม่เป็นไรครับ
เท่ากับวันนี้คือเรายังไม่
ก็ผมมาขอโทษเจตนามาขอโทษนะ เจตนามาขอโทษแล้ว
ครับ
ผมให้ให้ข่าวไปเยอะ ตั้งใจมาเลย
อยากจะไป ไหว้หรือว่าไป
พี่พี่ระวังระวัง
ไปแล้วไปแล้ว
ผมอยากไปไปเยี่ยมคุณตาคุณยายไปกราบขอโทษ
โอเคครับ
จะเบียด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 
โอเคพอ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 โอเคถอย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 โอเคโอเค
จะเบียดจะเบียด
ขาดขาด โอเคระวังหน้านะเขาเหยียบออก